ผมชื่อโอมไม้แก้วนะครับสทถ สัมมาสิกขาปฐมอโศกรุ่นที่ 7 นะครับ ในการปฏิบัติธรรมนะครับ ก็จริงๆแล้วอยู่เป็นนักเรียนตั้งแต่ชั้นม.1 จนถึงจบมาเป็นศิษย์เก่าก็ร่วมเกือบ จะ 20 ปีแล้วนะครับ สิ่งที่ได้จากการปฏิบัติธรรมก็คือที่แน่นอนก็คือถึงแม้ว่าจะอยู่ในวัดหรืออยู่นอกวัดก็ยังทานอาหารมังสวิรัติได้นะครับ ก็ยัง รับประทานอาหารในเรื่องของศีล ในการที่จะทำงานหรือว่าอยู่ใน ภาวะสถานการณ์ที่ต้องใช้การทำงานต่างๆ ก็พยายามฝึกให้มีสตินะครับ แล้วก็ใช้ สิ่งที่ธรรมะสมณสิกขามาสสอนนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็พยายามที่จะ ทำตัวให้ดีขึ้นในด้านต่างๆนะครับ ก็อาจจะมีบางอย่างที่เราต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องแก้ไข มันก็ยังอาจจะไม่สมบูรณ์ครับผม